สวัสดีค่ะ คุณยายจะมาทำตำแจ่วเลย ตำแจ่วไอ้มะเขือเทศนะ มะเขือเทศกับปลาร้าสับนะ แต่จะเป็นปลาร้าจะดิบนะ แต่ว่ามะเขือเทศกับหัวหอม หัวหอมแล้วก็ หัวหอมพริกอะไรเงี้ย ยายก็จะเผาหมดเลยนะคะ หัวหอมพริกรากผักชี หัวหอมพริกรากผักชี แล้วก็กระเทียมนะคะ ยายเผาหมดเลย ยายคั่วหมดเลยนะ ไอ้ปลาร้านี่ยายขอใช้ปลาร้าสดนะ แต่ยายสับแล้วปลาร้าหลายปีแล้ว ปลาร้าสด ยายเห็นเขาทำน่าอร่อยมากเลย ยายก็อยากทำ ยายเผาเลย หอม กระเทียม แล้วก็พริกอ่อน แล้วก็รากผักชีนะ เขาทำอร่อยมากเลย นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ยายตำพอหยาบนะ ยายตำพอหยาบ นี่ค่ะ ยายตำพอหยาบ ยายตำพอหยาบ แล้วยายก็จะใส่ปลาร้านะ ปลาร้ายายก็ใส่ชูรสหน่อย ใส่ปลาร้าที่ยายสับไว้นะ ฟังเสียงแต่แซ่บปะ ปลาร้ามันก็จะไปกับพริกกับอันนี้หมดเลยนะ จะไม่เห็น แทบจะไม่เห็นเป็นตอนปลาร้าเลย เห็นไหมคะ นี่นะคะ โอ้ ตัวแล้วนะ นี่ยายก็จะใส่นี้เลยนะคะ ที่ยายเผาไว้นะ แจ่วมะเขือเทศที่ใส่ปลาร้าสด มันจะได้ไม่เสียรสชาตินะ โอ้ น่ากินจัง โอ้ จะแซ่บเลยเนี่ย น้ำลายไหลเลย โอ้ นะ หน้าตาฮะ หน้าตา หน้าตา นี่จะมีก้าง ยายสับไม่ละเอียดนะ ก้างก็ไม่เป็นไรนะ ปลาร้าเนี่ย กินได้หมดเลยตัว เนี่ยฮะ ดูน่ากินอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย อย่าร่วงนะ ยายเสร็จแล้วนะฮะ คุณยายทำเสร็จแล้ว นะ ปลาร้า ตำปลาร้ายาย ทุกอย่างเผาหมด แต่เหลือแต่ปลาร้านั้นที่สดนะฮะ เพราะว่าแต่ปลาร้าก็หลายปีนะ บ่ย่าน <laughs> อร่อย ได้ชิมแล้วนะ อร่อย นี่ค่ะ หน้าตานะ หน้าตา น่ากินไหมคะ น่ากินนะ คุณเหมียวขา คุณเหมียวชอบมารบกวนยายนะ <laughs> ยายทำคลิปอ่ะ นี่นะคะ ปลาร้ายาย แจ่วมะเขือเทศปลาร้าสดนะคะ แต่ทุกอย่างคั่ว ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูยาย ขอบคุณค่ะ แจ่วมะเขือเทศปลาร้าสดเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ